แล้วจะไป อ่ะประมาณ1,700 1,800ลองถอดคอสามส่วนออก มา100ขอสามส่วนนะ โอ้ ทำไมมันขึ้นมาถึง1,800ได้ด้วยวะไอ้เหี้ยถอดคอร์สออกแล้ว <laughs> ไอ้สัตว์ <laughs> มีผลไหมเนี่ย มันขึ้นไป1,800กว่าได้ด้วยวะ เอาลองใส่ แล้ว